ซื้อแน่ นี่แต่ถ่ายลง TikTok ถ่ายลง YouTube พอเปิดเบิ่งก็บ่เห็นจักเทื่อตั้งแต่เฮามาขายป่าพู้น
แม่นแล้วเจ้าไปเปิดเบิ่งช่องอื่นบ่ได้เปิดเบิ่งช่องข่อยเนาะ ข่อยทายเจ้าข่อยก็ลงช่องข่อยบ่ไปลงช่องอื่น
จักล่ะก็เปิดไปก็เห็นแต่ไอ้ยันกับอันไอ้ยักษ์คันเนาะเราบ่เห็นเจ้าก็
มันบ่เห็นดอกเพราะว่าข่อยบ่ใครออกเพราะว่าข่อย
น่ะเห็นบ่ก็จังซั่นตัว
รูปร่อแล้วข่อยบ่ใครออกดอก ข่อยย่านผู้สาวมาข่อยเลยบ่ใครออกมีแต่ทายคนอื่นออก
เอ้ ยน่ะ มักกับมักแล้วทันทอ
ขายบักแตงมันเถอะบัดนี้นี่
จ้าขายบักแตงมันเดี๋ยวว่ามันขายปลา
พี่น้องครับมาแล้วครับแม่ค้าที่ขายของแพงที่สุดในประเทศไทย
เออ
<laughs> ขณะนี้มาแล้ว
เออ
งานละจักบาทแล้วนี่
20ค่ะ
ฮะ
มัดละ20
มาละ20 บาท
จ้า
ป๊าด
ต่อได้สามอย่าง50ก็ได้
ปวดพวดใช่ปะ
ไม่พูดพวกบักแตงเนาะ
โอ้ยคือบ่อยากได้บักแตงเนาะ
โอ้ยอยากได้หยัง
อยากได้บักทั่วพุ่นแล้ว
โอ้ยบักทั่วกับว่าได้เก็บมาล่ะคำเก็บมากกับบ่เอาขนาดบักทั่วมาขายกระทำหาบักแตงกับบักแตงมาขายกระทำหาบักฮุ่งเลย
บ่แล้วข่อยอยากได้บักทั่วไหม
ทั่วพันมีเถอะนาค่อยกินบักทั่วน่ะ
โอ้ย
กินบักแตงก้อนไม่นี่นะ เอาไปตำแล้วตำมากนึงก็กินบ่เบิดกันนะสดกับไอ้
คือสิบ่ได้เอาน้ำดอกเด้อหันแตงนั่นน่ะ
ตำสดกับไอ้ยักษ์ขนาดซื้อซอยดูถุงหนึ่งดู
ฮะ คือสิบ่ได้เอาน้ำดอกที่แตง
มาเอาก็เอามาหาป่านนี้
เรียก ให้งามๆอันนึง
โอ้สวยคือเจ้าของกันเรียกกันนะ
เอา
เห็นมาเนี่ย นี่ฮะสวยแล้วเนี่ย สวยคือคนขายแล้วค่ะ
หมายเลขบัญชีมา
มาเอามาเรียกบัญชีอีกแล้ว
มีหมองสแกนบ่
<laughs> สแกนหนาว่าได้วะ
<laughs> ว่าจะสแกนหน้าเถอะ นี่บ่หมายเลขบัญชีเจ้า
จ้า ละ
โอ้ย
สแกนหนาเนี่ย
เอาเด้อสิโอนให้เด้อ
จ้า
ไป
<laughs> อีหอดบ้านได้อุ่นอยู่
ครูอยากจำแม่ค้าคนนี้ได้บ่นี่ ที่ขายของแพงๆนี่ จำได้บ่ จำฝังใจได้เพิ่น
เออแมนเออแล้วเห็นคู่มือนะ
เออเพิ่นจำฝังใจได้นี่
เออเพิ่นเห็นคู่มือมายืมไปขี่ในรถน่ะ
นี่ไอ้
มายืมมาขี่ขายของเนี่ย
แต งซื้อไว้แต่ตำ
มายืมมาขี่ขายของแน่รถน่ะ
เพิ่นบ่เว้านำง่ายๆดอกคันผู้ให้
จ้าโอ้ยเนาะ
คนผู้ให้เพิ่นบ่เว้านำง่ายๆดิ
เอ้ยน้าผู้ให้ก็บ่คุยน้ำเนาะ
เออ
ค่ะคุยได้น้ำคนสวยๆนะบ่เฮ้อ
เออเอา
โอ้ยคือโพดแท้เนาะ
คือพอเถอะเนาะ
เห็นน้ำผู้ให้ก็คุยน้ำแน่ค่ะ
เอ อมันเป็นสั้น
น่า
คือเพิ่นถ้าบ่งามเพิ่นสิบ่เว้านำเด้
แม่ค้าผู้ให้ก็มา
แต่ว่าข่อยนี่ดีอย่างหนึ่งคือข่อยหั่น ผู้ให้ข่อยก็เว้านำได้
แม่
เพราะว่าข่อยก็ เว้านำได้ทุกคน
สแกนหรือยังเนี่ยคะสแกนหรือยังอ่ะ
สแกนแบบไหนดูนี่ หมายเลขบัญชีสแกนแบบไหนดูนี่
เอากับกดออกมาเลขบัญชีแล้วก็ส่งตัวค่ะ
เออเดี๋ยวสิเอาให้นะครับ โอ้ยยันข่อยบ่จ่ายเจ้าหลายเถอะ
บ่ล่ะกับญาติล่ะ ก็ว่าไปสละเพราะได้หัวบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำ
เดี๋ยวนี้ให้มันเจ้าเต้นนี่ข่อยเบิ่งนี่ ถ้าเจ้าเต้นนี่ข่อยเบิ่งจังน้อยนี่ข่อยสิซื้อเจ้าสองถุง
โอ้ยเนาะบ่เต้นกะอันซื้อหันถอ
เอาก็อยากเห็นแม่ค้าเต้นไหม
โอ
ก็อยาก้เห็นแม่ค้าขายแตงเต้นไหม
ยเนาะ โอ้ยอย่าบอกเถอะเต้นสวยปานนั่นล่ะ <laughs> นะไอ้ยักษ์ โอ้ยเห็นว่าผู้ให้ก็มาคุยนำนะคะ
เห็นว่าผู้ให้ก็มาเว้านำเพิ่นแหน่
เออก็อย่าพูดเลยเถอะ
เจ้าผู้รอ
ผู้ให้ก็กินข้าวกับแจ่วได้ค่ะไม่ได้กินกับลาบเนื้อเด้
คัก เอ อย่างไปใส่จนแผ่นดินเหลืองนั่นน่ะรอหลายเห็นหมอนั่น
กินข้าวกับแจ่วค่ะคนผู้ให้กินข้าวกับแจ่วกับแตงนี่แหละ
อืม
มาขายก็พูดอย่างนี้แหละ
เออ
อย่าให้พูดหวานๆไม่ได้นะพูดเพราะขนาดนี้แหละไอ้ยักษ์
เจ้าคือบ่ไปขายให้บักแอดดี้
แอดดี้อยู่ไส
แอดดี้
อยู่ไสแอดโอ้คุณบ่าย ยังไม่ได้เข้าไปหาเบิ่นนี่
มื้อหลังกันได้ปลาซิวมาขายให้นะปลาซิวปลาซิวสวยๆข่อยสิมาตำใส่บักกว่าข่อยอยากกินนะ
แบะ จ้า จ้า มื้อนั้นต่ำบ่สั่นเมื่อมาขายให้หรือบ่ซื้อปลาซิว
มันสิตำมันไหนบ่ได้ซื้อปลาซิว
ซื้อแต่ปลาดุกกับปลาคอ
ซื้อแนวอื่น เขาซาบ้าน หมดประเทศไทยโลดคนเบิ่งคลิปเจ้า
บ้านอะไร อ่ะ
เอ้ยแม่ใหญ่นี่มาขายแพงแพงคักแพงแน่นี่กะว่าขายปลาขายปลาสิขายไปซื้อนาบอกเขาว่า
โอ้ยบ่ซื้อนาแต่ไม่ได้สิขายนาตืม
เจ้าขายแพงคัก
บ่แพงบ้านไหนเพิ่นก็ขาย200 200เบิด
บ่แม่นเราเจ้าขาย250จำบ่ได้บ่
บ่ได้ขาย 250เด้อค่ะขายแต่200ถ้วน
ปลาดุก แม่นบ่
ค่ะ
อ๋อแส
จำผิดแล้วค่ะ
ดงว่าจำผิดแสดงว่าจำผู้อื่น
จำคนผิดแล้วค่ะ
อันนี้ปลูกเองให้รับมานี่
รับเขามาค่ะ
รับเขามารับเขามาถุง
ไม่ต้องปลูกเองหรอก
พี่น้องครับคือแม่ค้าคนนี้เพิ่นจะรับแตงเขามานี่ ประมาณถุงละ5 บาท แล้วเพิ่นมาขายถุงละ20 บาทครับ นี่คือ
เออ
ก็บ่ได้ว่ากันดอกการค้าการขายกำไรแต่ว่ากำไรเอาหลายโพด
แมน บ่หลาย
เจ้ารับมาถุงเท่าไหร่เอา
ถุงหนึ่ง10 โลใช่ไหม140
140
มาขายถุงละ20
มาขายถุงละ20
ถ้ามีคนต่อ3 ถุง 50ได้ไหมเขาก็ให้
เขาก็ให้
ราคาทุนก็ช่างมัน
บัดที่นี่เจ้าได้กำไรถุงเท่าไหร่บัดที่นี่
กำไรนะเขาได้แค่60 บาท
หมายถึงได้ถุงละ60 บาทบ่
จ้า
ฮือจากโลก็ได้
บ่แมนถุงละ10 โลเขาได้กำไรแค่60 บาท
บัดที่นี่เจ้าขายอยู่
แค่นั้น ท่านเขาขาย 3 ถุง 50 บาทนี่เขาขาย 3 ถุง 50เขาบ่ได้กำไรดิบาทนี่
80 โลบัดที่นี่ เจ้าขาย 80 โล เอาพี่น้องครับเอาหยอกเล่าเหรียญซื้อดอกว่าพ่อนาโดนนะครับเดี๋ยวเสียเงินมาจ่ายเรากัน
จ้า แต่ว่าเขาขับบ้านนะ
เบิ่งช่องคมเคียวไขศรีเวลาอยากเบิ่งกับของ
เฮ้ย
เพราะว่าข่อยท้ายทอดอยู่ช่องคมเคียวไขศรี
จังอยู่ตรงไหนบุ อยู่หม่องไหนบุเขาบ่ได้เบิ่งเลยเขาไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆเห็นแต่ไอ้ยันกับไอ้ยักษ์
เออ บ่เบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งดอก
บ่เราบ่เห็นเจ้า ไล่สีนี่เจ้าอยู่หม่องใดวะ
บ่ต้องเบิ่งดอก
อยู่ตรงไหนนะไล่สี เอาเขาก็ต้องเบิ่งก่อน
เอาสิเบิ่งหยังเจ้าก็จำได้ไหมคมเคียวไขศรี
เจ้าใคร
ช่อง
ก็ละว่ามันอยู่นำกันกับพวกไอ้ยักษ์นี่เราบ่เห็น
อยู่นำกันคนละช่องตัว ผู้ยักษ์เพิ่นช่องคลอดน่ะ
<laughs> ไปเดินชมวิวอยู่
เออ เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน บ๊ายบาย จ้า เดี๋ยวเอาเงินมาจ่าย
บ๊ายบาย
ค้างได้บ่นี่
ไม่ได้ค่ะ
บ่ได้ค้างบ่ได้พี่น้อง
ค่ะ
เว้านำเพิ่นซื่อๆดอก เพราะว่าลูกสาวเพิ่นงาม ผู้เมียเนี่ยเอาไปใส่ไปรวด